เรือหลวงช้าง เรือยกพลขึ้นบกลำใหม่ของทัพเรือไทย วันนี้ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีในหลวงพระราชินีทรงประกอบพิธีเจิมเรือหลวงช้างพร้อมทอดพระเนตรห้องสะพานเดินเรือณท่าเรือจุกเสม็ดฐานทัพเรือสัตหีบอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีโดยมีพลเรืออดุงพันเอี่ยมผู้บัญชาการทหารเรือพลเรือชาติชายทองสะอาดผู้บัญชาการกองเรือยุทธการหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนเฝ้าต้อนรับเสด็จซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เป็นที่น่าประทับใจและสำคัญในวันนี้ ในพิธีเจิมเรือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าต่อพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงประกอบพิธีเจิมเรือหลวงช้างโดยพระองค์ทรงประกอบพิธีการทอดบพระเนตรห้องสะพานเดินเรือณท่าเรือจุกเสม็ดฐานทัพเรือสัตหีบอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีซึ่งเป็นการเปิดเผยความสำคัญและเป็นที่สังเกตในการปฏิบัติพระราชลักษณ์เรือแห่งชาติ ในขณะเดียวกันพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศบูชาพระพุทธนวราชบพิตรทรงศีลพระราชทานพระบรมราชวโรสให้แก่พลเรือชาติชายทองสะอาดผู้บัญชาการกองเรือยุทธการซึ่งเป็นเครื่องหมายการเคารพและยินดีต่อความเชื่อของประชาชนต่อพระบรมราชวโรส ในท้ายที่สุดของพิธีเจิมเรือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงขึ้นเรือหลวงช้างและทำการความเคารพธงราชนาวีทางท้ายเรือพร้อมทรงรับการถวายความเคารพจากเรือหลวงนินเกล้าโดยมีการยิงสลุดหลวงจำนวน ยี่สิบเอ็ด นัดทรงรับการถวายความเคารพจากประชาชนและเจ้าหน้าที่ทหารเรือซึ่งเป็นการเสด็จออกจากบริเวณหัวเรืออย่างสง่างามและยิ่งขึ้นเนื่องจากพระองค์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ในที่สุดพระองค์ทรงขึ้นแท่นณพระสุดนีรับการถวายการยิงสลุดหลวงและทรงลงพระปรมาภิไธยพร้อมทรงลงพระนามาภิไธยในสมุดที่ระลึกและทรงคล้องพวงมาลัยบริเวณแผ่นป้ายชื่อเรือหลวงช้างก่อนที่จะเสด็จออกจากบริเวณหัวเรือไปยังห้องประทับรับรองเพื่อประสานงานอย่างถูกต้องและเป็นระเบียบ